สวัสดีทุกคน สวัสดีค่ะ ทุกคนอันเป็นที่รักของแนนนะคะ เอฟ ซี ทุกคนเลยนะคะ วันนี้แนนกำลังจะออก ไป นวด เหมือนแบบว่าเหมือนมีเวลาอยู่นิดนึง ทุกคนโอ้ย ร้านนวดคงอันนี้แล้วมั้ง เต็มแน่เลย ชั่วโมงละ สองร้อยห้าสิบ ถ้าสองชั่วโมงเท่าไหร่ น่าจะคนเต็มแน่เลยเพราะว่ามันห้องเล็กๆ คนเดียวนะ อืม เดี๋ยวลงไปถามเขาก่อน จอดตรงนี้ก็ได้มั้ง ชั่วโมงละร้อยห้าสิบ สองชั่วโมงเท่าไหร่ สามชั่วโมงเท่าไหร่ เดี๋ยวก่อนนะคะทุกคน เดี๋ยวเดี๋ยว ตอนนี้ ตอนนี้ เที่ยง อยากนวดสองชั่วโมงอะ นึกว่าร้าน ร้านนวดจะเต็ม เพราะว่าเห็นรถจอดอยู่ก็เลย อ๋อ ที่แท้เป็นรถเจ้าของร้าน ตอนนี้ เที่ยง เที่ยงบ่ายหนึ่ง อุ๊ยอะไรอะ ไปได้ไหม เที่ยงบ่ายหนึ่ง ก็เสร็จไปอุ้ยเสื้อทำไมเปื้อนจัง ก็เสร็จ เอากี่ชั่วโมงดีอะ พูดถึงอยากได้สองชั่วโมงเหมือนกันนะ ทุกคนเอาไงดี อยากสองชั่วโมง วันนี้ไม่มีอะไรมากค่ะทุกคนแบบว่าออก อ่ามาทักทายทุกคน อยากมาทักทายเพราะว่าแบบ ส่วนใหญ่ก็จะเป็นลงคลิปลูกคลิปอะไรอย่างเงี้ยเยอะแล้ว แล้วก็ อยากสิมาทักทายนะ โอ้ย หนักแล้วมั้ง หรือจะสองชั่วโมงเลยเฮ้อ บ่ได้มานวดนานแล้วเด้ ไหวบ่ได้มานวดนานแล้วเด้ มันเมื่อยมันอีหยัง หลายสิ่งหลายอย่างเครียดเครียดผ่อนคลายอะไรอย่างเงี้ย เนาะ ทุกคนเอาไงดี กลัวว่าจะแบบว่าไปรับลูกล่าไม่ทัน เดี๋ยวดูก่อน ถ้านวดดีก็ สองชั่วโมง ถ้านวดไม่ดีก็ชั่วโมงเดียวเนาะทุกคน โอเค เดี๋ยวไว้ซัมนี่ก่อนเด้อ เดี๋ยวยังไงจะมาอัปเดต นวดเสร็จแล้วเดี๋ยว อัดคลิปมาใหม่นะจ๊ะ